วัดศิวดล วัดศิวดล
ครับผม
หมานบ่ลูก
มันอั้นแม่
มันอั้น เจ้าของอั้นเอาบ่
แต่พออืมแต่ว่าอันว่าอันจะวันดังค่อยอันเนาะ
<laughs> เป็นไดแม่น้อย
ไข้ขึ้นแล้วจ้ะ
ไข้ขึ้นแล้วติไปเฮ็ดจั่งใดเป็นห่วงเดะนี่ เป็นห่วงนะ
ไป เพิ่นฉีดยาให้จ้ะ แล้วก็ประคบ
แต่ว่าหม้องนี้มันเข่งอยู่เดะ
มัน มัน มันปวดอยู่
เออ
มื้ออื่นพุ่นล่ะ
จ้ะตอน
มื้ออื่น มื้อแลง มื้ออื่นเช้าแล้วเจ้าสิเข่งคักบัดนี้ หม้อง หม้องนี้มันบ่ดีง่าย เราก็ค่อยดูแลเจ้าของเอา
มันเป็นรอบที่สองแล้ว รอบแรกรถล้ม ตรงหัวเข่า
เออ เอ้า ว่าแต่มาฮอดแม่นบ่นี่
นี่รอบ จ้ะ เราจะมาฮอด
มาแต่ไปโรงบาลรึคลินิก
ไปโรงบาลแล้วก็กลับมาก็มาเฮ็ดบุญ
เออ ๆ ทำบุญ ทำบุญแล้ว
จ้าเฮ็ดบุญแล้วก็เพิ่นก็พามากินข้าวก็มาจ้ะ
อืม ๆ อีน้องเดะหั้นนี่
พู้นอยู่รีวิวสาดอยู่จ้ะ
เออ ๆ
บ่เป็นหยังแล้วล่ะค่ะดีขึ้นแล้วจ้ะจ้ะ
อืม เออ ๆเอายิ้มแย้มแจ่มใสแล้ว
จ้ะ ขอบคุณหลายหลายเด้อจ้า
เห็นอั่น
ขอบคุณที่เป็นห่วง
เห็นคุกอั่นเห็นหัวเข่า อั่น ย้อยย้อยย้อย เลือดย้อยก็เหลือใจ <chuckles> เหลือโตน คิดนำอยู่
มันวูบแม่ หนูย่างไปมันวูบ
อืม เขา เขาตรวจให้ว่าจั่งใด หมอตรวจให้
เพิ่นเอกซเรย์ เพิ่นเอกซเรย์ให้แล้วก็ฉีดยาให้จ้ะ
อื
เพิ่นว่าหัวเข่ามันบ่แตกดอก
ม
มัน มันเคล็ดซื่อซื่อ
เออ คันหัวเข่าแตกนี่ ว้าย เส้นมัน คันมันเส้นมันขาดนี่เจ้าย่างบ่ได้เดะ
บ่อั่น แม่ก็ตัวใหญ่พร้อมนั่นนะ ล้ม
แม่นแม่น
คนอ้วนล้มเนาะ
หัวเข่าทรุดลงเลยติ
จ้า
บ่ล้ม บ่ล้มทางหลังแม่นเถาะ
ล้ม ล้มลงบักแรงเลยแม่ ล้มฟุบลงเลย
ล้มแบบว่าหัวเข่าคุบ คุบเลยติ
เอาหน้าลงแต่ว่าหน้ามือ มือข้างนี้ค้ำอยู่
อ๋อ มือเลยคับ ค้ำไว้
แม่น คันบ่คาโทรศัพท์หน้าหนูไปเบิดเลย
อืม
หัวน็อกเลย
ว้าย ลองเบิ่งซั้นแหล้วเจ้า เออ
ย่างออกจากแม่นุ้ยบ่โดนเอง
คัน
ย่างออกไปหั้น
อืม อือ ๆ ๆ
ย่างข้ามถนนไป
นึกว่ารถเฉี่ยว นึกว่ารถ
เออ
บ่
เฉี่ยว
มันวิ่ง มันหน้ามืด
เจ้าโชคบ่หั้นนี่ เจ้าได้โชคนำเพิ่นบ่
บ่จ้ะบ่ได้
เจ้าบ่ได้ซื้อติ
บ่
ลอตเตอรี่อิหยังก็บ่ได้ซื้อ
ได้ซื้ออยู่ลอตเตอรี่ ซื้อสองห้า
ลอตเตอรี่ได้ต้านสามตัวท้าย
สอง
สองห้า
สองห้า
สองห้าแปดใบแหมของหนูน่ะ
เจ้าตัว
เก้าแปดสามเอ้ยเก้าแปดสี่
แต่ว่ามันบ่ถูก
เจ้าได้ตัวท้ายสามตัว
บ่ บ่ได้ บ่ถูก
โอ้โอ้ บ่ถูก โอ๊ย คันมันออก สมมุติว่าคันมันออกข้างล่างคนสิถูกหลายบ่
แมนครับเพราะว่าลอตเตอรี่
เพราะว่าคนซื้อลอตเตอรี่หลายแม่นบ่ ถ้ามันออกข้างล่างเดะ อันนี้มันบ่แม่นล่างมันไปออกบนบัดนี้
จ้าดี
คนเพิ่นซื้อลอตเตอรี่บัดนี้
ดีใจนำ ผู้ใดที่เพิ่นถูกก็ดีใจนำ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็ดีใจนะ
แม่บ่ถูกก็ส่ำถูกล่ะจ้ะ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นให้อยู่จ้ะ
เออบ่แม่น
อันนี้ก็ดีใจกับแม่น้อยกับพ่อเอกเด้ก็สิ
ขอบคุณหลายหลายเด้อจ้ะเด้อ
อืม
ได้ไปเรื่องลูกสาวสิมีรถตู้ไผล่ะสิขับพ่อเอกบ่
ฮะ
สิได้รถตู้ใหม่ละเด้สิได้ไปนำลูก้
โอ
อ่า
สาวละเด
มาโพด้โพแท้
อ่าน
โอ้โทษแท
โพดโพ้แท้
ฮัลโหลครับ
เออ
แสดงว่า เอฟ ซี เพิ่นให้ ให้มาหลายอยู่เดะนี่ เพราะว่าไปนั่งเบิ่งมื้อวานมื้อคืนนี่ คุยกันกับแม่ติ๋ม แม่ติ๋มเพิ่นก็นั่งจิ้มนั่งจิ้มเนาะ ผู้นั้นก็โอน ผู้นี้ก็โอน ผู้ละสี่ร้อยห้าร้อย ผู้ละพันสองพัน ผู้ละเป็นหมื่นก็มี ได้ยินว่า
จ้า จ้า
บ่แม่นสิได้หลายแสนแล้วบ่แต่นี้มานี่
อืม บ่ทันได้เช็กเบิ่ง แต่ว่าในบ้านรักเป็นแสนแล้วจ้ะ
อืม โอ๊ย บ่หวาดบ่ไหวเลย แล้วถล่มทลายเลยเดะนี่
จ้ะ
ความดันปกติไปล่ะ
ความดันปกติจ้ะ
ของเจ้าความดันหยัง ต่ำรึสูง
สูงจ้ะ
สูง
โอ้
ความดันบ่เป็นหยัง
โอ้ ก็อันตรายอยู่เดะ
แต่ว่า
แต่ว่าพักผ่อนบ่เพียง
พักผ่อน
มื้อ
เพียงพอครับ
บ่เพียงพอนั่นล่ะ
มื้อวานนี่มื้อวานมาจากเมืองเลยเนาะ
แม่นแม่น
เมื่อวานนี้หลงไปเมืองเลย
จ้ะ
ครับขี่รถลงไปลงมามันก็เลยอยากอันนี้แน่ครับ
มันลงเขาแม่ มันลงเขา เขาอันนั้นมันวนอยู่จั่งซี้
มันวินติบัดนี้
มัน มันวิน วินตั้งแต่มื้อวานนี้พู้นน่ะ
โอ้ เออ โอ๊ยเนาะ
เปิดประตูอ้วกสองรอบสามรอบค่ะ
ผู้บ่ชินทางเนาะ บ่ชินทางมันขึ้นเขาลงเขามันก็ธรรมดาล่ะ
จ้า บัดนี้ก็เลยมานอนเมื่อคืนนี่เป็นคือสิไข้นี่ก็กินยา
อืม
กินยาตื่นเช้ามาก็ดีขึ้น
เราปรับอากาศบ่ทันนำ เทิงมันร้อนร้อนหนาวหนาวนี่ล่ะ อั่น มื้อคืนนี่คุณย่าก็ไปถาม เพิ่นก็นอนอยู่หั้นล่ะ เพิ่นนอนอยู่เต็นท์ ย่าเลยไปถาม ถามว่าอีหล่า อ่า ย่าก็โชคนำอยู่ แต่ว่าหั้นบ่โชคหลาย
อ้าวให้ช่วงให้เศร้าเด้อแม่หน่อยเด้อพักผ่อน
โชคนิดหน่อย อืม
จ้าขอบคุณค่ะ
หลายๆ ขอบคุณพ่อเอก
เออสิเว้าความ
ขอบคุณค่ะ
สิเว้าความในใจเนาะ ย่าก็โชคอยู่แต่ว่าบ่โชคหลาย โชคนิดหน่อย ไอ้ได้ล่างได้บน หั้นบ่ได้หลาย
ได้ทั้งบนทั้งล่างเลย
<chuckles> เออ
ค่ะ
บัดนี้ล่างน่ะก็จักว่ามาแต่ไสดอกโดยบังเอิญนะ <chuckles> แต่ว่าคันบนมันสิเป็นเลขของอุ๋งอิ๋งเนาะ อืม บัดนี้ บัดนี้ย่าเลยว่าอีหล่า อีหล่าอยากได้หยัง เพราะว่าย่าก็โชคอยู่เดะ อั่น หนูบ่อยากได้หยังดอกพะนะ เพราะว่ามื้อนั้นเพิ่นเว้ากับ กับหมู่นี้ว่าสิให้พ่อน่ะโชค สิให้พ่อโจน่ะร่ำรวย มีเงินมีทอง โชคหมาน อั่น บัดนี้ก็เลยว่าให้ย่าโชคนำแหน่จั่งซี้นะ ให้ อีหล่าให้ย่าโชคนำแหน่ เพิ่นก็เลยจ้าว่าซั้น ย่าก็เลยโชคอีหลี บัดนี้มื้อคืนเลยไปถามเพิ่นอีหล่าสิเอาหยัง สิเอาอันนี้บ่รึสิเอาอันนี้ อั่น บ่ บ่อยากได้ดอก เพราะว่าน้องมีแล้ว อีหล่ามีแล้ว อันนี้ก็มีแล้ว อีหล่าบ่เพิ่มติ บ่ บ่เพิ่มดอก อันนี้ก็บ่ บ่ บ่เอา มีแล้ว พอแล้วว่าซั้น เพิ่นว่าเดะ บัดนี้อีหล่าอยากได้แนวอื่นเดะ อยากได้หยังบัดนี้ เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้กางเกงอิหยังบุ เดี๋ยวบอกแม่ติ๋มเลาตัด สั่งตัดให้ เดี๋ยวย่าสิจ่ายให้ ก็เลยว่าจั่งซี้ บัดนี้เพิ่นว่าบ่อยากได้หยังดอก อยากกินแต่อั่นกอยพะนะ อ้าว
<chuckles>
คันเด็กน้อยธรรมดามันคือสิอยากกินกอยซั้นเดะ
จ้ะ
ย่าก็แปลกใจอยู่ เอ้า เด็กน้อยธรรมดามันคือสิคือผู้เฒ่าเก่าแท้ซั้นเดะ คือสิอยากกินกอยแหมเนาะ
บ่อยครับ
เออ จั่งเจ้า เราเจ้าข้อยมันบ่อยากเดะกอย มันธรรมดาแหมจืดจืดแหม
จ้ะ
บัดนี้เดี๋ยวก็เลยรับปากว่าเดี๋ยวมื้ออื่นย่าสิไปตลาดสิไปหาให้ นั่นล่ะข้อยก็เลยไปตลาดนั่น พัดบ่มีบัดนี้
จ้ะ
บ่มี แต่ว่าตอนนี้น่ะมีแล้ว เดี๋ยวค่ำค่ำมาสิเอามาให้ สิเอามาให้นาง บัดนี้เพิ่นเลยว่า อั่น ก็เลยถามอีกว่าอีหล่าบ่เอาหยังอีหลีติ บ่ บ่เอา ชุดเชิ้ตอิหยังก็บ่เอาดอกว่าซั้น บัดนี้ก็เลยว่าอยากได้ให้แต่แม่นั่นล่ะ แม่ใด แม่น้อยว่าซั้น อยากได้ให้แม่น้อย แม่น้อย อั่น เลา อยาก อั่น อยากให้อันนี้ให้เพิ่มให้แม่น้อยพะนะ เลาว่านะ
อ๋อ เพิ่นอยากเพิ่มสร้อยให้แม่
เออ เพิ่นอยากเสริมสร้อยให้แม่น้อย ก็เลยว่าของแม่น้อยเท่าใด
จ้ะ ของแม่น้อยบาทหนึ่งจ้ะ
อืม
พ่อพ่อโจเพิ่นซื้อให้ตอนที่
อ๋อ
ที่ว่าเพลงติดยอดวิวอะจ้ะ
เพิ่นว่าอยากเพิ่มให้ เพิ่มให้อีแม่น่ะเส้นใหญ่ใหญ่ว่าซั้น เพิ่นว่าเดะ
จ้ะ
ก็เลยว่าเดี๋ยวหั้นมื้อรุนเดี๋ยวย่าสิพาไป สิ คันซั้นให้ ให้แม่ ให้แม่น้อยก่อนเนาะว่าซั้น ให้แม่น้อยก่อน เดี๋ยว อั่น เดี๋ยวย่าสิพาไป แม่นย่าบ่ได้หลายย่าก็คือไล่ ได้รับปากแล้วแหม ได้รับปากกับหลานแล้วก็ เออ ได้เท่าใดก็คือสิให้จั่งซี้แหม
จ้ะ
เนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวเรามีโอกาสจั่งค่อยไปเด้อ
ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมีโอกาสหมู่เจ้าก็เอารถหมู่เจ้าไป แล้วก็เอารถไปนำกันนี่ล่ะ จั่งค่อยว่ากัน เดี๋ยว ก อ่า ฮอดมื้อ มื้อใดโอกาสดีดีก่อน เดี๋ยวสิพาไป อ่า เพิ่นบอกว่าเพิ่มให้แม่แหน่ว่าซั้น เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นอยากให้แม่ เพิ่นว่าของเจ้าของน่ะพอแล้วบ่เอาอีกดอกว่าซั้น
<chuckles>
ก็เลยว่าเอาจั่งซั้นติแม่นบ่ ก็เลยว่าจั่งซี้ เดี๋ยวมื้อแลงจั่ง
เพิ่น เพิ่นขอโทรศัพท์แม่ เพิ่นว่าแม่หนูอยากได้
อืม
iPhone เพิ่นว่า
อืม
แม่ก็เลยว่า เออ มื้ออื่นไปซื้อติล่ะ แม่ก็เลยว่าจั่งซี้
เออๆ
แม่ให้
ๆ ๆ เออ
แม่ให้อยู่ดอก ก็เลยให้เพิ่นพาไปซื้อ
เออ เออ
เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ iPhone เครื่องหนึ่งหนูก็สิบ่เอาหยังแล้วแม่
เออ
หนูขอแค่ iPhone เพิ่นว่า
อ๋อ ไปซื้อไปบัดนี้
ยังจ้ะ มื้ออื่น
อ๋อ มื้ออื่น มื้อ
สวัสดีค่ะ
มื้ออื่นมื้ออื่นจั่งไปซื้อ
จ้ะ
อืม ๆ เอฟ ซี หลายอยู่ดอก เอฟ ซี หลายก็ซื้อให้เลาซะ
ค่ะ
แล้วบัดนี้ บัดนี้ก็เลยโสกันเรื่องนี้ล่ะ เรื่องโชคเรื่องหมานนี่ล่ะ บัดนี้พอดีกับพ่อโจ้เพิ่นโทรมาว่า อันจั่งซั้นจั่งซี้ อันนั้นอันนี้ เรื่องว่าสิไปแห่ไป อั่น ถวายอีกนี่ล่ะ บัดนี้หนุ่มโจ้เพิ่นว่าที่แรกเว้ากับแม่ อั่น ว่าสิไป ไปให้ อั่น เอารถ เอารถ อ่า คันที่สอง
สวัสดีครับ
อิหยังน่ะ
บอย
เอามาแล้วติ
อีหลีบ่
มาแล้ว แม่หักเพิ่นเอามาให้
เอามาแต่ไสล่ะ
มาฝากปลาคอใหญ่ไว้ บอกว่า
โอ้
แม่ฝากให้บุญยิงแน่เห็นเพิ่นจมมาอยากกินเพิ่นเพิ่นก็เลย
โอ้
หนึ่งมาให้
โอ้เออนี่ ๆ บ่แม่น บ่แม่นแม่ใหญ่อันนั้นติ
อุ๊ย ขอบคุณเด้อจ้า
แม่นแม่ใหญ่คนเดียวกันบ่
บออันนี้
ขอบคุณเด้
คนละคนแม่นบ่
แม่แดงแม่แดง
อขอบคุณหลาย
เออ ๆ ๆโอเคๆ
แม่แดงบ้านนะเขียว
ๆนั่นล่ะ
ให้เจริญรุ่งเรืองเด้อจ้าเด้
เออ ๆ ๆ ๆ นั่นล่ะ
อ
มัน
ขอบคุณเจ้าของก๋อยจ้า
ค่
แม่แดง
ที่
ะ ๆ ๆเออ
ชื่อแม่แดง
แม่แดงจ้าแม่แดงเจ้าของ
แม่แดงเจ้าของกอย อันนี้ อันนี้แม่หนึ่งอีก เพิ่นสิเอามาให้อีกมื้อแลงเนี่ย แม่สุภาพสั่งแล้ว
อันนี้เราเอามาให้แต่เช้าแล้ว
เออ ย่าสั่งแล้วว่า
เราฝากปลาคอใหญ่ไว้
ตอนเย็น
มีบักพร้าวพร้อมมันบ่เสีย
โอเคๆ
แม่เราเฮ็ดมาให้เลย
มันบ่เสียบ่
อืม
บ่เราอันนี้มาคือๆแต่ของลองลองนั่นเบิ่ง
บ่เสียง่ายดอก อืม
ลองนั่นเบิ่ง
อ๋อ
เออ เขาเจ้านึ่งเขาเจ้า
ลองหนึ่ง
สนใจ
นึ่งแล้วใส่น้ำตาล ใส่บักพร้าว
ก๋อยขาวเดะนี่
เออ ๆ
อืม ก๋อยขาว
ลองลองเบิ่งลองซิมเบิ่งก็ได้
อืมอืม ๆ ก็นี่ล่ะกอย
ลองแกะ
กอยธรรมชาติตั่วหนิ กอยธรรมชาติ คันสีเหลืองเขาเจ้าสิใส่อันนั้น
ก๋อยเหลือง
ปวดตาเจ้าของก็เลยนอนบ่นั่นจังซี่เมื่อวานนี่
อืม ๆเออนี่ล่ะ กินได้ฮอดแม่พู้นล่ะบ่แม่นกินแต่ลูกดอก
ถ้าไปเมืองเลยก็คือสิอักเสบเข้ากับเก่าพอดีเพราะหา
กินได้ทั้งวง
กิน
ได้มาพัก
เลยจ้าขอบคุณเด้อจ้าเด้อ
ได้ทั้งแม่
ขอบคุณที่ให้ฝากท้อง
<laughs> เออขอบคุณแม่แดง มื้อคืนนี้โสกัน โสกันว่า อั่น อั่น พ่อโจเพิ่นว่าสิเอารถ อั่น อั่น คันที่สองไป เอารถแห่สองไป บัดนี้ทาง อั่น เพิ่นเลยว่า เออ คันเอาไป คันเอาวงเราไปก็ดีเดะเนาะ ผู้นั้นก็ว่าสิไปฟรี ผู้นี้ก็ว่าสิไปฟรี คันซั้นก็ร่วมด้วยช่วยกัน ผู้ใดคันอยากไปก็ต้องไปฟรี คือบ่คิดค่าจั่งซี้แหม
แต่ว่ารถแห่ไปแน่นอนล่ะ
เดี๋ยวต้องเบิ่งมื้อก่อน มื้อว่ามื้อใด ให้มัน ให้มันใกล้ใกล้ทางนั้น ให้เราว่างนะ จั่งสิไป จั่งมาคุยกันอีกเทื่อหนึ่งว่าสิไป
จ้า
เอาจังไดมาตอมกันนี่นี่
เพราะ เพราะว่าตอน ตอนนี้เราบ่ทันว่างเนาะ
เออแหม
บัดนี้ อั่น เนาะ อีน้องเพิ่นเลยว่า อั่น อุ๋งอิ๋งก็อยากไปคือกันเดะว่าซั้นว่า อุ๋งอิ๋งก็อยากไปคือกัน คันว่าไป ไปรำถวายเพิ่นรอบนี้ แต่ว่าคันไปแล้วก็แม่นว่าไปบ่ขอเพิ่นก็ให้คือเก่าล่ะ เพิ่นสิให้อีก
แม่หนูอยากได้พิณ หนูอยากถวายพิณเพิ่น
ถวายพิณเราไปซื้อเอาตั่ว
พิณอยู่ตรงไหนหนู
เดี๋ยวต้องไปหาที่ว่าเขามีเครื่องดนตรีขายอะ
มีร้านกีตาร์ร้าน
เออ ร้านกีตาร์ร้านหยังไปถามเลย เขามีขาย
อยากถวายพิณเพิ่น เพราะว่าแม่ฮันนี่เพิ่นมักพิณ
ติ เออ โอ้ ๆ ๆ ติ จั่งซั้นติ
พิณเก่าเก่า
อืม ๆ สมัยเก่า
แม่น
เออ ๆ ๆ ๆ นี่ล่ะก็เลยโสกัน อั่น เพิ่นว่า อั่น แม่นไปขอ สมมุติว่าไป ไปรำให้เพิ่นแล้ว ถวายเพิ่นแล้ว บ่ขอเพิ่นก็สิให้คือเก่าล่ะ เพิ่นก็สิเหลือโตนพะนะ เพิ่นเว้าขึ้นเดะ เพิ่นเว้าขึ้น เพิ่นบ่ขอเพิ่นก็ให้คือเก่าล่ะว่าซั้น บ่ต้องไปขอเพิ่นดอกพะนะ
บอสบ่แม่นถูกหลายแท้บ่แม่
ว้าย บ่แม่นสิถูกเป็นล้าน เทิงผัวเทิงเมียเพิ่นน่ะ เพิ่นแฮ่งว่าบ่ได้หลายดอก
<chuckles>
ก็คิดว่าสิถูกหลักล้านพู้นล่ะ
ดีใจนำจ้ะดีใจนำ
ดีใจนำ เออ ถูกหลักล้านก็แฮ่งดีล่ะ
ดีใจนำทุกคน
ล้านสองล้านก็แฮ่งดีล่ะเนาะ ดีใจนำเพิ่นเนาะ
บางคนก็ว่าแม่หน่อยถูกเลขหลายเพิ่นว่าแม่หน่อยถูกเลขหลายจนเป็นลมเพิ่นว่าบ่แม่นจ้ะแม่บ่ถูกเด้อจ้ะเด้อแม่บ่ได้ซื้อ
เออ <laughs> อืม แม่บ่ได้ซื้อว่าติ <chuckles>
จ้า แม่ซื้อแต่ลอตเตอรี่ อั่น สองห้านั่นเพิ่นเอามาให้จักใบหก
เออ อ๋อ
หกเจ็ดใบล่ะจ้ะ
โอ้
ได้แต่ลอตเตอรี่ตอนนั้น
อ้าว
แต่ว่าลอตเตอรี่มันก็เป็นสองห้าเนาะ มันบ่แม่นห้าสอง
แม่น มันบ่แม่นห้าสอง มันตัวออกตัวกลับแหม
ห้าสองก็บ่ถือเพราะว่ามันบ่แม่นเลขล่าง
จ้า มันบ่แม่นเลข
คันสมมุติว่าสองห้า คันสมมุติว่ามันออกข้างบน สองห้าห้าสอง นี่โอเคเลย ถูก คนถูกทั่ว
แม่น
เดี๋ยวนี้มันเป็นข้างบน คนก็เลยบ่ถูกหลาย คนไปซื้อลอตเตอรี่หลายแม่นบ่
จ้า
อืม บัดนี้สมมุติว่าตัวนั้นน่ะ เขาเจ้าก็มาซื้อ ซื้อกับผู้ใดก็ได้ ผู้บ่ได้เขาเจ้าก็อั้นเอาเบิด แม่นบ่คันมันก็เลยบ่ทันเพิ่น
อืม
เอ้า
แต่ว่าน้อง
ถามอั่น คุย คุยกันส่ำนี้ล่ะ มื้อแลงจั่งคุยกันใหม่ ย้านเจ้าบ่ได้พักผ่อน
จ้า จ้า
เจ้าไปพักผ่อนไสล่ะ
หนูก็มานอนพี้ล่ะจ้ะ
เออ ๆ นอนในเต็นท์ไปพักผ่อนเลยเด้อ
จ้า จ้า
บ่ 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 บ่รบกวนอีกแล้วล่ะ มื้อแลงจั่ง จั่งสิมารบกวนใหม่
อ้าว มื้อคืนนอนเต็มอิ่มอยู่เดะแม่ แต่ว่ามันหั้กวูบซื่อซื่อ
บ่ เออ เจ้าก็เปิดพัดลมนอน ผู้นั้นก็สิว่า ผู้นี้ก็สิว่า โอ๊ย ไปรบกวนเลา เลาบ่ได้พักผ่อน ก็สิว่าอีกล่ะ เอา
<chuckles>
คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่เอา
ค่ะ
ขอบคุณแม่หน่อย แล้วก็พ่อ พ่อเอกเนาะ
ขอบคุณ
เอา ๆ
ที่เป็นห่วงเด้อจ้าขอบคุณพ่อ
จ้ะ
ๆ แม่ ๆ เอฟ ซีขอบคุณทุกกำลังใจที่เพิ่นถามเข้ามาว่าแม่น้อยเป็นหยัง
จ้า
แม่น้อยบ่สำบายแม่น้อยเป็นหยัง
ค่ะ
เพิ่นว่า
บัดนี้ก็ดีขึ้นแล้วล่ะ
จ้า แม่น้อยเป็นหยังดีขึ้นแล้วจ้าจ้า
ดีขึ้นแล้วบ่ต้องเป็นห่วง อยู่ดีมีแรงส่วงเซาซะ
ก๊อยมาแล้วก๊อยมาแล้ว
เออ
เอา
ได้แล้วบักกอยแม่
ๆ เออ อืม
ได้แล้วสมใจไปใส่หลัก
พูดไปรีวิวสาก
เอาๆ
ปล่อยเมื่อย ปล่อยเมื่อยแล้ว
เอาจั่งซั้นล่ะ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง
ค่ะ
คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่คุณนายแม่มาถาม
ค่ะ
อั่น แม่น้อยว่าเป็นจั่งใด ความ อั่น บ่สบาย เพิ่นว่าเพิ่นดีขึ้นแล้ว คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่ มื้อแลงจั่งสิมาถามเลาใหม่ดอก เอา ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเบิ่งแล้วให้กดไลก์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ใบมะกรูดพร้อมทั้งหมากกะโลงนำช่องครัวลำเพลินของคุณแม่สุภาพ เอา ให้พี่ให้น้องมีความสุขทุกทั่วหน้าอย่าเจ็บอย่าจนโชคหมานไปตามๆกันเด้อค่ะเด้อพี่น้องทั่วโลก สวัสดีจ้า
ค่ะ